สวัสดีครับร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับวันนี้สวัสดีกัน วันที่นะครับ ยี่สิบนะครับผม พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้ก็เอาใจสายเครื่องเล็กกันนิดนึงนะครับวันนี้เรานำเสนอที่ คูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับ อี ที แปดสิบ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องพร้อมใช้งานนะครับเราเช็คระบบภายในแล้วนะครับเราไล่ตั้งแต่ชาร์ปแหวนลูกสูบปอกนะครับแล้วก็ระบบโอลิงใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับตัวนี้นะครับก็ถังน้ำมันใหม่เลยนะครับอันนี้เป็นของแท้เบิกห้างเลยครับลูกเก่าชำรุดนะครับเราเบิกใหม่ให้เลยตาไฟเป็นตาไฟเดิมนะครับจากศูนย์จากโรงงานนะครับแล้วก็ก๊อกโซล่าแท้นะครับสายน้ำมันเครื่องแท้สายน้ำมันตัวโซล่าเป็นของแท้นะครับ ลูกปืนข้อแน่นนะครับ ไม่มีคอนไม่มีโยกนะครับติดง่ายปั๊มหัวฉีดดีนะครับ ปั๊มหัวฉีดดีกันเลยตัวนี้นะครับก็ซื้อจากเราไปนะครับเดี๋ยวประกันหลังการขายให้นะครับสามสิบวันเต็มนะครับไม่มีข้อ โต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเรารับประกันสินค้าให้จริงๆระบบภายในนะครับ ฮะส่วนเอาไปใช้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยก็ต้องว่ากันอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับพิเศษสุดนะครับพิเศษสุดนะครับ ผมให้ราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งทั่วไทยสำหรับเครื่องนี้นะครับส่วนท่านใดมารับที่หน้าร้านจังหวัดฉะเชิงเทราลดค่าน้ำมันทันที หนึ่งพัน บาทลดค่าน้ำมันทันที หนึ่งพัน บาทครับผมรับหน้าร้านจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ท่านใด ให้จัดส่งนะครับมีมัดจำ สามพัน ที่เหลือเก็บปลายทางทั้งหมดครับเดี๋ยวรีวิวให้ฟังสำหรับเสียงนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งให้หน้ากระดานนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับผม เดี๋ยวทิ้งผมทิ้งไว้ให้นะครับตอนที่ ลงหน้ากระทู้นะครับหน้าโพสต์ของ YouTube นะครับ ก็สโลว์นะครับเดี๋ยวเร่งให้ฟังครับ ครับคุ้มค่าเลยนะครับเครื่องนี้ อี ที แปดสิบ ภายในแน่นๆเลยนะฮะ ข้างในนะครับ ถ้าคะแนนเต็มสิบตัวนี้ก็ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ ความสึกหรอความฟิตร่วงลงไปจากปกติจากของใหม่นะครับ หายไปแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าคะแนนเต็มสิบนะครับ ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับผม เครื่องอายุนานแล้วนะครับ ก็เราก็การันตีกันตามจริงนะครับ อย่าไปโกหกซึ่งกันและกันครับ บอกกันตามความตรงตามตรงนะครับ ตัวนี้ก็รับประกันหลังการขาย สามสิบ วันเต็มนะครับ สามสิบ วันเต็ม เบอร์โทรทรัพย์โสพลนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ทรัพย์โสพลเจริญยนต์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอให้ร่ำรวยครับ สวัสดีครับ